อย่าดูถูกตัวเอง เพียงเพราะวันนี้ยังไม่ถึงเส้นชัย บางที เราอาจกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องที่สุด แค่ยังไม่ถึงเวลาผลิบาน ทุกความพยายามไม่เคยสูญเปล่า แม้จะล้ม แม้จะช้า แม้จะหลงทางไปบ้าง แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า เรากำลังเติบโต แม้บางครั้งจะดูเหมือนแค่เอาตัวรอด อย่าตัดสินคุณค่าของตัวเอง ด้วยความสำเร็จเพียงครั้งเดียว อย่าวัดหัวใจตัวเอง ด้วยคำพูดของใครบางคนที่ไม่รู้จักความพยายามของเราเลย โลกใบนี้มีแค่เราเท่านั้น ที่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง และเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ที่จะต้องดูถูกตัวเอง การเลิกดูถูกตัวเอง คือการยอมรับว่าทุกก้าวที่เคยล้ม มีค่า ทุกแผลที่เคยเจ็บ มีบทเรียน และทุกลมหายใจจากนี้ไป มีสิทธิ์เริ่มใหม่อีกครั้งเสมอ ขอเพียงแค่เรา หยุดดูถูกตัวเอง